อ้าวอ้าว
ยิ้มหน้าบานรอบที่สอง
ยิ้มหน้าบานรอบสองอีกแล้ว
ปังปังๆมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะอยู่กับปู้แม่น้องมิวนะคะ ปังอีกแล้วรอบที่สอง
หน้าบานเป็นจานดาวเทียมรอบสอง
รอบที่สองนะคะ นี่สุดปังนะคะหนึ่งรังนะคะ
นะมีผู้ใหญ่ใจดีเหมา
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป
เหมาภาคสองนะฮะเหมาภาคสอง
ทำการ
EP สองนะ
อันนี้คือไม่หนักใช่ไหมคะยกคนเดียว
นับ stop ไว้
มามาเร็วถือเอง ถือเองทุกคน
stop
อ่า
ถือกล้องอยู่นี่
ก่อน
อ่ะนะคะ ก็คือ เอ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เดี๋ยวเราเฉลยตอนจบ
เหมาเส้นขนมจีนนะคะร้านเสียเส้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะเฉลยตอนจบนะ
ละไป
อ่ามาม่านี่ก็เมื่อเช้าก็พี่สมรเหมาแล้ว
ค่ะพี่เสือไปไหน หนูจะใส่อีก
นะเมื่อ
รอบนี้เป็นใคร
กล้องหนึ่ง
กี้สายด่วนตรงมาเลยนะเมื่อกี้จากต่างประเทศ โอ้โหนะแม่ค้าก็จะหน้าบานเท่าจานกระด้งอีกแล้ววันนี้
ลูกเช้าบ้านคือจานดาวเทียมรอบนี้เท่ากระด้ง
นะก็คือนะคะเอ่อหนุ่มมาบาวบ้านนาไม่ต้องไม่ต้องน้อยใจนะว่าไม่มีใครเหมาฮะ
เปิดตลาดนัดเหรอ
แจกฟรี
แตกหมดเลยวันนี้แตกทุกร้าน
โอ้ เราจะได้กินกับเขาไหมเนาะได้กินไหม
ได้
ไม่ได้กิน โอ้มีด้วย โอ้ มีชื่อกับเขาด้วย
มาพี่เสือ
มีชื่อกับเขาด้วย
อ่าฮะ อ่ะมาเด้อพี่น้อง อ่ะ
ไหน
จาก
นี่อ่ะ
คะ
ไหนเนาะนี่
รายชื่อ เอาไปประกาศสิ
อ่ะ
เดี๋ยวหนูใส่อีกกล้องนึง
อ่ะปุ๊ปุ๊รายชื่ออยู่นี่
อ๋อถ่ายอีกกล้องหนึ่ง
จากไหนเนี่ย
อ่ะ
จากไหน
จากจากเอ่อพี่วรีค่ะ
พี่เสือจะซื้อให้ใช่ไหม
อ๋อ
พอดีพี่วรีได้ดูคลิป
หนึ่งสองสาม
ได้ดูคลิป พวกเราทำคลิปเมื่อเช้า
เออ
พี่สมรกันทวงศ์เหมามาม่าแจกเด็ก
เออ
น้องๆ
ปั๊บปั๊บ
นักเรียน มีน้องมนน้องโอม น้องหมิว น้องนาเดีย น้องฟาง น้องมินน้อย
อืม
นะคะ คือแจกมาม่า
หนู stop ไว้
อันนั้นคนละสามร้อยสิบห้ากระป๋อง เดี๋ยวให้รับตอนเย็น แล้วก็เมื่อกี้นะคะพี่พี่วารีทักปุ๊ตั้งแต่ไลฟ์สดแล้ว
ใช
อืม
นะแต่ปุ๊ยังไม่มีคำตอบ
่
ก็เลยติดต่อมานะติดต่อมาเนาะนะก็เลย
ไม่เห็นหรือเปล่า
ปูไม่เห็นคำตอบอ่ะ
รีบรีบจัดการให้พี่เขา
ฮะ
ไม่เห็น
ด่วนเลยนะคะ
ไม่ได้อ่าน
อ่ะรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ
สงสัย
ก็ได้เขียนออกมาแล้วเนาะ
นี่นะคะรายชื่อดังต่อไปนี้ปุ๊จะอ่านนะคะ
ให้ปุ๊อ่านเนาะ มือดูกล้องด้วย
ลุงช่าง แม่คำใส
โอ้ อ่านหนังสือได้ด้วย
ปุ๊ป้าท้ายบ้าน
ไอ้ใครก็อ่าน
แม่ดา
เออ
ย่าอาชิ เปี้ยว พี่ลอม ลุงอนุวัฒน์พี่เสือ
เออ
พี่
ฟ
เออ
ไม่ได้เหรอ
าง
เออ
อยากเลยพี่ ลุงพันธุ์พี่มนแอดชัย พี่แอน น้องหมิว น้องนาเดีย พ่อฟื้น พี่ชิด ป้าอ่ะป้าสวนผัก
ค่ะ
น้องแอดมินน้อยทั้งหมด
ค่ะ
21 คน คนละ
หก
6 ห่อ
ห่อ
โอ้
โอ้
ก็มูลค่าก็สองร้อยเพราะสามห่อร้อย
โอ้ ขอบ
เดี๋ยว เดี๋ยวแจ้งข่าว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่วารีค่ะ
นิดนึงนะ เพราะว่า คุณวาลีสั่งเตียงว่าสองเตียง
โอ้
อ่า
เครื่องวัดความดันอีกหนึ่งเครื่อง
ครับ
โอ้
โอ้
เพิ่มเติม
เมื่อกี้เพิ่งคุยจบเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัน
ครับผม
หัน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 
หันไปหันไป
นะครับ
เอาแจ้งแจ้งไปฟังไปฟังข่าวก่อน
พอดีพอดี พอดีอ่าเพิ่งคุยเมื่อกี้นี้
ค่ะ
อ๋อ
อ่าให้เตียงผู้ป่วยนะครับรพสตสองเตียง
สองเตียง
พร้อมด้วยเครื่องวัดความดันอีกหนึ่งเครื่อง
โอ้
นะครับตอนนี้คุณวาลีโลเซนเนาเออร์
อนุโมทนาบุญค่ะ จ้ะ
อย่า
ใช่ไหม
ครับ
ออสเตรียเวียนนา
ใช่
แต่ว่าเออ
เตียเวียนนา
อะไรนะออสเตรีย
ออสเตรียเวียนนา
เวียนนา โอ้ยเอาของป้าคำใสมาหมดเลย
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ามาทางนี้ต่อ
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้จัดเนาะ
มา จัดเป็นถุงเป็นถุงเลยเนาะ
อ่ะจัดเป็นถุงเป็นถุงค่ะจ้ะ
ถุงละหกเลยเนาะ
ไปคนอันนั้นลงจากไอ้เปรี้ยวก็เดินมาจะยกขึ้นกับมันมันก็ไปแล้ว
ลุงพันธุ์ก็ทางนั้นสองคนนะ
อ๋อมีผู้ชายไปแล้วค่ะ
ลุงพันธุ์
จ้ะ
ลุงพันธุ์เอารถไปแล้ว
โอ้จะทำยังไงนี่
พี่เอาสีเหลืองอย่างเดียว
คนนั้นหัวหน้าบ้านนางถึงบ้านแนน
อืม
ไม่กินไม่เอาคะกันล่ะ
ย่า
อืมไม่ไม่
เสือเอาสีเหลือง
ย่าสียัง
สีเหลืองอย่างเดียว
เราเราขอสีแดงอย่างเดียวเราขอสีแดง
เกินไปแล้วนะ
อ่า มีใคร
นัวเลยสีแดงอย่างเดียว
ใคร
สีแดงอย่างเดียว
ใครถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
แดงอย่างเดียวจัด
อืม
อย่างเดียว
ให้ ผู้ใหญ่ก่อน
ค่ะ
ใครเอาสีฟ้าอย่างเดียวมองเห็นพอดีน่ะ
น้อยโพด
เออ
ถุงน้อยโพด
ขอร้านทอง
เสือเออโป๊ะ
อืมถุงน้อย
ฮะ
สีฟ้าน่ะค่อยเอา
การเมืองหน่อยได้ไหมการเมืองหน่อยได้ไหม
จ้า
คนละกี่ห่อโพ
หกห่อ
สีส้มไม่เอาละมีสีส้มไหม
ไม่เอา
สีส้มก็มี
ย่า
นี่ไงเขาได้แล้วหกห่อ
เอาไหมสีเขียว
เอาเอาเอาสีส้มกับสีแดงปนกันก็ได้กัน
ก็บอกว่าเอาสีแดงไม่ใช่เหร
เทรถย่าเทรถเบิ้ง
ไม่นี่ไงหกห่อ หกห่อแล้วนี่
ใครเอาแต่สีฟ้าเด้อ
อย่าสีอะไรย่า
เดี๋ยว
สีผสมผสาน สีผสมผสานโอ๊ยโอ๊ยโทษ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 
เอ้าย่า
อืม
สีผสมผสาน สีทนได้ ได้หมด
สีเขียวนี่เป็นใบเตยใช่ไหมคะ
โอ้สีเหลืองเยอะอะเสือว้า
ใช่
โอ
ฮะ
เหลือง้เยอะ
สีเขียวเป็นใบเตย
นู้นนะ
สีเหลืองเป็นขมิ้น
น่าเราเอาสีนี้แหละ ใบเตย ใบเตยใบอะไรไม่รู้อะ
ของป้าสวนผักเอาไว้นี่เลยเรา
สีฟ้า
กินเมี่ยงไปแล้วก็เรา
ตอนเราลวกแล้วมันเป็นสีสวยๆสวยดี
อืม
จัดจัดให้ผู้ใหญ่ก่อนนะ
จ้า
สาม สีส้มสาม นี่นะ
ปูเอาไว้นี่เด้อของยากอะเด้อปูเด้อ
นั้นให้กิน งาดำตอน
หกห่อฮะ
ก่อนนอนก็ได้ครับตอนเช้าทานนิดออย
เอาไว้นี่เด้อ
จ้า
สองเม็ดอย่างละสองเม็ด
หกเอาจะแถมตัวนี้สามสามหกโอเค ของลุงอภิวัตหนึ่งชุด ปิดก่อนนะ
หน้านี้แมงวีเยอะจริง
แล้วก็
ขณะที่เรายืนอยู่ในแมงวีก็มาตอมตา
พี่เสือ เสือเหลืองมาเลยเหรอ
เสือเหลือง
สาม
เหลืองนี้เหลืองนี้ใส่สีอะไรคะ
ขมิ้นขมิ้น
ขมิ้นจากธรรมชาตินะคะ
สาม
นะเป็นธรรมชาติ
แม่ทานมิกออยเป็นไงบ้างครับดีไหม
สาม
สีธรรมชาติ
เป็นหก
ฟ้าฟ้าฟ้า
ไปในบ้านฟ้า
อ๋อฟ้านี่ทำมาจากอะไรคะฟ้า
สีใบเตย
โอ้ค่ะ
ฟ้านี่เนาะ
เขาเขียนบอกอยู่นะ
เออนั่นแหละ
นะคะเขาคือมันจะเป็น
ฟ้าหมดเลย
มันจะเป็นเส้นของเส้นของเออเขาเรียกว่าของน้องต้นอ้อนะผลิตภัณฑ์ของน้องต้นอ้อก็ถือว่า
นี่นะคะ
เนาะก็ผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ของน้อง
ไทยบ้าน
อ่าน้องก็จะได้มีค่าเทอมค่าขนมนะคะ ช่วยนะผู้ปกครองนะคะเนี่ยค่ะ โดย
ป้าไทยบ้าน
เอ่อน้องปุ๊นะคะเป็นคนดูแลร้านเสียเส้นนะคะ
แล้วก็พี่เสือ อันนี้ของย่าอาชิ
เป็นเส้นขนมจีนที่ทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่สีนะคะ เป็นสีธรรมชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นใบเตยนะคะ
อืมของย่า
ฟักทองฟักทองอะไรเงี้ยก็มีนะคะ
ได้แล้ว ของคนอื่นเราก็คะกันไปเลยเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยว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 เรามีสิทธิ์เลือกเนาะ
อันนี้ อ่ะพี่พี่แอนเลือกเลย
อันนี้สีขาวใช่ไหมคะ
ใช่
ขาว
สีสีสีข้าวปกติ
ขาวเนาะ เออเราเราอยากกินแบบสีข้าวปกติ
อ่ะ
อ่ะผสมสีเหลือง
ซื้อให้พี่นวัดหน่อย
ฮะ
ก็ได้อ่ะอันนี้ของ
พี่นวัดซื้อ
ไปแล้วเขาจะไป
อ่ะอ่ะส่วนน้องฟางก็เอาเอาสีไหน
ซื้อจะไปเอาก่อน
เฮ้ยจะไปไปหัวไปแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยว อันนี้เอาหกห่อ
ไปไหน
ไปเอา
ไงคนละหกห่อ
อ๋อ
ไป
อัน
หกห่อใช่ไหม
ทำความสะอาดออฟฟิศ
นี้ยังได้สาม
เออเอาเอาใบเตย
เอาก็ไปด้วยกันอยู่แล้ว
อ่ะอยากกินใบเตย
สีฟ้าสีแดงไม่เอาเหรอเอา
ก็ไปแล้วเนี่ยลง
เออ
เออ
อย่างละ
ไปแล้ว
ก็ไปด้วยกัน
อ่ะอันชันก็ได้อ่ะ
นี่ไงขาก็ไงเสือ
อ่ะโอเค
อันนี้ของพี่แอนเอาของ
นี่นะ
อ่า
น้องฟางพี่แอนเลือกสิ
อ่ะอ่ะอันนี้น้องฟางอ่ะ
หกห่อครบ
อืม
พี่แอ
ค่ะ
น น้องฟาง
กำลังจับใส่ถุงนะคะโยมขายกันนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะพี่วารีที่มอบให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กับเสือพาไปนะครับ
สำหรับที่นี้ขอบคุณนะคะที่มา
สวัสดีครับ
สี่ท่านนะคะเป็น.
ครบยัง